หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ทุกคนครับ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ซอมบี้ระบาดอีกแล้ว บิง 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 บิงมาหาพ่อ ซอมบี้ระบาด ไปหนี พี่ไบร์ทอะ เดี๋ยว พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทอยู่โน่นไปมาเร็ว ไป มา ไป เฮ้ย พี่เบสมา เอ้า มากันหมดเลย ไปเร็วหนี ทุกคนหยุดก่อน ตอนนี้ซอมบี้เต็มไปหมดเลย เราหนีไม่ทันแล้วล่ะ เราต้องขี่ม้า ขี่ม้าหนีซอมบี้
หรือว่าเราจะ
นู่น เราขี่ม้า เร็วเร็วใครขึ้นก่อน คนนี้ขึ้นไหวไหม ไหว พี่เบสมา แล้วเราจะหนีไม่รอดนะ พี่เบส
ผมวิ่งได้ผมวิ่งได้ให้น้องๆขึ้นไปก่อนเลยน้องๆอาจจะเหนื่อย
อ๋อพี่เบสวิ่งทันใช่ไหม
ทัน
บอสมา บอส งั้นเดี๋ยวให้น้องไบร์ทขึ้นให้ดู น้องไบร์ทขี่ม้าหนีซอมบี้ให้ได้ ไปครับ มาไบร์ทครับพร้อมไหมครับ ตอนนี้น้องไบร์ทขึ้นมาอยู่บนม้าแล้วทุกคน พี่เบสมาเร็ว พี่เบสบอสมาเร็ว เราต้องหนีซอมบี้กันแล้ว เอาละครับ เราจะพาพี่ไบร์ทหนีด้วยการขี่ม้า ไปแล้ว พี่ไบร์ทไปเลย เฮ้ย เร็ว ทุกคนเราต้องวิ่งตามม้าไป วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งเร็ววิ่ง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 ทุกคนวิ่งแล้วซอมบี้มาแล้วไบร์ทขี่ม้าต้องไปควบแรงๆเลยไบร์ทควบเลยไบร์ทควบควบควบนั่นไงซอมบี้เดินตามม้ามาเต็มไปหมดเลยทุกคน ไบร์ทขี่ม้าสบายไหม ไม่เหนื่อยเลย มาแล้วค่ะ มาข้างหลังพ่อแบงค์ได้เลย เดินผ่านกล้องพ่อไปเลย มาแล้วมาแล้ว โอ้ นี่ โอ้ มาเดินริมน้ำทะเลเลย บอสเหนื่อยแล้วเหรอ ทุกคนน้องบอสหมดแรงแล้ว น้องบอสอยากขี่ม้าบ้าง พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทลงได้ไหม ลงได้ไหมผัดกันเดี๋ยวให้น้องบอสขี่ม้าหน่อย โอเค อ่ะพี่ไบร์ทลงเลยครับ บอสมาแล้วบอส บอสเดี๋ยวซอมบี้มาจริงๆ ทุกคนเร็วช่วยกันบอสหน่อย เอาละครับ บอสเหนื่อยมากบอสจะขี่ม้าอ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาอุ้ม เอาละครับ บอสขึ้นม้าแล้วครับ ทุกคน ห้ามไปข้างหลังม้าไป เอาละครับ บอสบอสไม่ต้องกลัว บอสไม่ต้องกลัว เอาละครับ น้องบอสขี่ม้าครั้งแรกในชีวิต บอสบอสบอสซอมบี้มา บอสซอมบี้มาข้างหลังเร็ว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 อ้าวอ้าวอ้าว ทุกคนน้องบอสขี่ม้าครั้งแรกในชีวิต แล้วก็เจอวันที่สำคัญด้วย ขี่ม้าหนีซอมบี้ ระวังนะทุกคน ห้ามเข้าใกล้ขาหลังของม้า ห้ามไปอยู่ข้างหลังม้า ดูหน้าบอสดิ บอสมองทางนี้หน่อย มองทางนี้หน่อย เป็นยังไง รู้สึกยังไงครับ กลัวเหรอ ไม่ต้องกลัว นี่ม้าเขาใจดี ม้าตัวนี้มีชื่อไหมครับ น้องม้ารวย โอ้โห ดูผมตั้งด้วย โอ้ระวังนะ อย่าไปข้างหลังนะ ไปเร็ว พี่เบส ซอมบี้มาแล้วเร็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 วมาเร็วบอส บอส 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 speed เร็ว บอส speed speed เร็วอีกบอส มาข้างหลังแล้วบอส ซอมบี้ระบาดครับทุกคน ตามหมามาเต็มเลย เอ้ย บอสครับ บอสอยากให้ม้าวิ่งไหม เอาม้าวิ่งแรงเลยไหม เอามาไหม บอสทุกคนม้าจะวิ่งแล้ว ทุกคนหยุดก่อนหยุดก่อน ตอนนี้น้องบิงเหนื่อยแล้วอะบิงไหวไหม โอ้ยน้องบิงเหนื่อยมาก วิ่งหนีซอมบี้มา1 ชั่วโมงแล้วถึงเวลาที่น้องบิงต้องขี่ม้าแล้วนะครับ โอเคไหมไปน้องบิงขึ้นม้าครับ ไปขึ้นม้าไปวิ่งเลยวิ่ง บอสบอส บอสบอสให้น้องขึ้นหน่อย บอสบิงเหนื่อยมากแล้ว บอสวิ่งไหวยัง มีแรงยัง งั้นเราลงเลย เดี๋ยวให้น้องขึ้นน้องมา น้องบิงมา น้องบิงเดินมาข้างนี้เลยครับ บิงเดินมาข้างนี้ เราจะขี่ม้าแล้วนะครับ โอเค คนนี้ตัวเล็กหน่อย ตัวเล็กขี่ได้ไหมครับ โอเค ตัวเล็กนะดีเลย ม้าไม่หนัก ใส่ขาใส่ขาใส่ขา โอเค นี่ครับ เวลาขี่ม้าเราต้องเอาขาไว้ตรงนี้ โอเค เหยียบไว้นะ แล้วตรงนี้นะครับ เขาเรียกอานม้านะ อานม้า เราจะได้นั่งสบาย บิงพร้อมไหม ไป บิง ไปแล้วน้องบิงไปแล้ว เย้ วิ่งวิ่งวิ่งเร็ววิ่งวิ่ง วิ่งบอสวิ่งเลยบอสวิ่ง ไปแล้วครับทุกคนเรากำลังวิ่งอีกแล้วน้องบิงสบายเลยอยู่บนม้าแบบนี้เรารอดแล้วล่ะครับซอมบี้ทุกคนซอมบี้วิ่งตามไม่ทันเลยซอมบี้เดินช้ามากโอ้บิง ตรงนี้เหมือนเป็นชุมชนเลยเนาะคนเยอะมาก ตรงนี้น่าจะรอดแล้วตรงนี้มีซอมบี้ไหมครับ ไม่มีแล้วเนาะซอมบี้ไปหมดแล้วสบายแล้ว เราพาม้ามาเดินเล่นแบบนี้พี่เบสเหนื่อยยังอะ ยังไม่เหนื่อยไปพี่เบสเป็นพี่คนโตไม่ต้องขึ้นก็ได้นะ ว่าไงครับ
พี่เบสกระซิบในหูหนูว่าเหนื่อยแล้วอยากนั่งพัก
เหนื่อยแล้วอยากนั่งพัก พี่เบสไปเหนื่อยก็ไปขี่ม้า
เหนื่อยแล้วอยากเล่นทะเล
ไปขี่ม้านู่นม้าไปนู่นแล้วพี่ครับพี่ครับน้องเขาน้ำหนักประมาณ50 กิโลขึ้นหน่อยไหวไหม เท่าไหร่นะ หนัก60เอ้า
50 60
ม้าตัวนี้จะรับน้ำหนักพี่เบสไหวไหมล่ะตอนนี้น้องบิงลงแล้วไปพี่เบสไปเข้าข้างๆ เข้าข้างๆนู่นไปทางนู้นครับ หมาตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง70เลยเนาะ1 2ฮึบ โอ้ขึ้นไม่ไหวทุกคนพี่เบสขึ้นไม่ไหว เอาไหวครับไหวครับเอาแล้วพี่เบสขี่ม้า โอ้ม้าเขารับน้ำหนักพี่เบสไหวด้วยสุดยอดเลยพี่เบสเก่งมากเลยมารวยนี่อายุเยอะยังครับ อายุ6 ขวบเองพี่เบสขี่หลังเด็กนะเนี่ยไปมารวยเนี่ยอายุ6 ขวบอ๋อถ้าเปรียบเทียบกับคนน่ะประมาณ20 ปีกำลังวัยรุ่นแข็งแรงเลย ไปกันครับไปกัน ไปแล้วไปเร็ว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 มาแล้วพี่เบสอยู่บนม้า พี่เบสรอดแล้ว เดี๋ยวนะพี่เบสพ่อแบงค์ขอไปเล่นน้ำก่อนนะพี่เบสขี่ม้าไปเก็บเลยนะโอเคไหมเอาม้าไปเก็บเลยนะ
ลงนี้ได้ไหม
ลงเลยเหรออยากลงเลยเหรอพี่ครับพี่ผมรอดแล้วผม ขี่ม้าแค่นี้แหละเนาะขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวพี่เบสรอดแล้วเราลงเลยดีกว่า โอเค โอ้ขอบคุณนะครับโอเคครับทุกคนเราขี่ม้าม้าตัวนี้ใจดีกับเรามากเรารอดแล้วงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบายขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ